อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรา3คนในรายการเดินไปเล่าไป
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ ในรายการเดินไปเล่าไป
เรามารู้จักว่าบูดูคืออะไรกันเลยค่ะแต่ก่อนนะคะ คนสายบุรีของเรานะคะ นิยมทำเป็นอาชีพชาวประมงค่ะ ก็เลย ทำอาชีพประมงเกี่ยวกับปลาไส้ตันหรือปลากระตักค่ะ ก็เลยมีปลาไส้ตันและปลากระตักนี้นะคะ เป็นจำนวนมาก จึงคิดหาวิธีเพื่อที่จะถนอมอาหาร จึงนำปลาไส้ตันกับปลากระตักนี้นะคะมาดองกับเกลือจึงทำให้เกิดบูดูในปัจจุบันค่ะ
นะคะเป็นคำที่ผิดเพี้ยนมาจากคำว่าบูดค่ะ เพราะว่าในการทำน้ำบูดูเนี่ยก็คือเป็นการหมักปลาค่ะ ซึ่งเป็นการหมักปลาที่มีลักษณะเน่าแล้วก็คล้ายของบูดค่ะคำว่าบูดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาจากคำว่าบูบูค่ะ ซึ่งจะแปลว่าเครื่องจับปลาขนาดใหญ่ค่ะ หรือที่เราเรียกในภาษายาวีว่าปลากอนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าบูดูนะคะ ไม่มีความหมายที่แน่ชัดค่ะ แต่เป็นคำที่มาจากภาษามลายูหรือภาษายาวีค่ะ นั่นหมายความว่าเป็นคำที่มีใช้ในปัจจุบัน เป็นคำที่ ภาษาถิ่นในจังหวัดปัตตานีค่ะ และก็เป็นคำในภาษาไทยที่นิยมใช้กันทั่วไปด้วยค่ะ
ค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าขั้นตอนการทำบูดูนั้นเป็นอย่างไร ขั้นตอนการทำบูดูนะคะ เริ่มจากการนำปลาทะเลสดมาทำความสะอาด อาจเป็นปลาชนิดใดก็ได้ นั่นก็คือปลากระตักหรือปลาไส้ตันนั่นเองค่ะ จากนั้นนำปลาเหล่านี้มาหมักโดยเกลือในภาชนะที่ปิด อาจจะเป็นไหโอ่งหรือบ่อซีเมนต์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อบูดูนั่นเองค่ะ และจะทำการหมักโดยวิธีการตามธรรมชาติค่ะ และจะได้บูดูแบบนี้เลยค่ะ
และนอกจากนี้ในอำเภอสายบุรีของเรายังมีบูดูหลากหลายชนิดที่หลายคนอาจไม่รู้จัก ไม่เคยลองลิ้ม อาทิเช่น ปาตีอิกันบิลิส บูดูยีเซง บูดูดูเรียน บูดูเกอเตเร บูดูข้าวยำ บูดูน้ำข้น และบูดูน้ำใสนั่นเองค่ะ แต่เดิมการผลิตน้ำบูดูมีแค่น้ำข้นกับน้ำใส แต่ต่อมาก็ได้รับการสนับสนุนให้พัฒนาเป็นสินค้าชุมชน จากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป สร้างรายได้สู่ชุมชน ไปพร้อมๆกับการดำรงอยู่ของเสน่ห์แห่งวิถีมลายูที่งดงามค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปบูดูของพวกเราในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะคะ
ที่สนใจอยากซื้อบูดูอร่อยแบบนี้ที่ร้านบูดูยีเซงสายบุรีตำบลปะเสยาวออย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย